ฉันประเมินกำลังของคุณต่ำเกินไป ผงยาที่ฉันนำมาด้วยใกล้จะหมดแล้ว มันมีคนมากเกินไป นั่งลง คุยกันอย่างสันติดีกว่า อ๋อ ใช่แล้วยังมีอีกเรื่องที่ต้องทำ ขอเวลาสักครู่ ฮะ นี่มันหยิบกระสุนออกแบบนั้นเลยเหรอ มันจะโหดเกินไปแล้ว เอาละเรามาเริ่มการเจรจากันเลย เจรจาเหรอ ฉันคิดว่าแกยังไม่เข้าใจสถานการณ์ดี รีบส่งยาแก้พิษมา ไม่งั้น ไม่เพียงแค่แกจะตายในวันนี้เท่านั้น แต่คนรอบๆตัวแกก็จะตายด้วยเช่นกัน วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ คุณไม่คิดเหรอว่าสร้างความวุ่นวายมากเกินไปแล้ว ในฐานะเจ้าหน้าที่ปกป้องความมั่นคงของจีน คุณไม่คิดว่าตัวเองมาช้าเกินไปหน่อยเหรอ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่ามีเครือข่ายข่าวกรองที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วเมียจ๋าทำไมเธอถึงอยู่กับฮัวอัน ฉันบังเอิญเจอพวกเขาขณะที่มาที่นี่ ดังนั้นฉันจึงเดินเข้ามากับพวกเขา แล้วไอ้คำว่าเมียของนายนี่มันหมายความว่ายังไง รองผอ.หลิว คุณมาที่นี่ทำไม นายน้อยหยาง ผมมาที่นี่เพื่อรับเย่หวูเทียน ท่านควรทราบว่าพวกที่อยู่ข้างบนนั้นเห็นคุณค่าของเย่หวูเทียนมากแค่ไหน แม้ว่าฉันจะไม่ชอบไอ้สารเลวคนนั้น แต่เขาไม่สามารถตายได้จริงๆ เพื่อผลประโยชน์ของจีนเราต้องปกป้องเขา คุณไม่เห็นหรอว่าเขาฆ่าสหายของฉันไปกี่คนแล้ว ถึงผู้อำนวยการหัวอันจะมาวันนี้เขาก็ต้องตาย ไปตายซะไอ้พวกเวรแกคิดว่าฉันอยากไปจริงๆหรอวะ ปล่อยพวกมันยิงเดี๋ยวนี้ ยิงฉันให้ตายไปเลย ยางหลังจื้อ คุณรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ บอกให้ลูกน้องของคุณเก็บปืนไปซะ รองผบ.หลิว คุณสั่งฉันเหรอ เขาฆ่าพวกพ้องของฉัน แล้วคุณต้องการให้ฉันปล่อยเขาไปงั้นเหรอ มีใครเห็นเขาฆ่าคนบ้าง ไม่นะ ตอนที่ผมเข้ามาผมก็เห็นคนตายเกลื่อนไปหมด หลังจากนั้นมันก็เป็นสถานการณ์ที่รวมตัวกันของกองกำลังใต้ดิน บางครั้งมันอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น และเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนตาย พูดอะไรของแกน่ะนางบ้า หุบปากของแกไปซะไอ้ขยะ อยากถ่ายรูปไหม ดูข้างนอกก่อนสิ ข้างนอกงั้นเหรอ มันจะไปมีอะไรกันวะ โอ้ พระเจ้าเราถูกล้อมด้วยกองทัพ ฉันแค่จะพยายามหาเลี้ยงชีพ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นคืออาวุธระดับประเทศ คุณกำลังจะต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายงั้นเหรอ ไปได้แล้ว ดีจริงๆ ตระกูลหนิงของแก ดีจริงๆ ตอนนี้ฉันเป็นทหารไม่ใช่ตัวแทนตระกูลหนิง หากคุณมีข้อตำหนิใดๆ คุณสามารถไปที่กองทัพได้ นอกจากนี้พฤติกรรมของคุณในวันนี้ สะท้อนถึงตระกูลหยางหรือไม่ ว้าว เมียของฉันพูดเก่งจังเลย มาให้ฉันจูบหน่อย ถ้านายยังพูดไร้สาระอีกที ฉันจะหักขาที่สามของนาย นี่มันใหญ่เกินไปแล้ว พวกเขายังกลัวกองทัพอีกด้วย การบังคับบัญชาของฉันอาจนำไปสู่สงครามภายใน ฉันทำได้แค่หยุดมันเท่านั้น ฉันพูดในนามของฉัน แต่ฉันต้องได้รับคำอธิบายในเรื่องนี้ เย่หวูเทียนข้ารองหัวหน้าของเราและสมาชิกอีกจำนวนมาก การตายของพวกเขาต้องไม่สูญเปล่า อะไรนี่นายกำลังพูดอะไร ฉันไปฆ่าใครตอนไหนหรอ ฮะ ศพอยู่ไหน คุณไม่ได้บอกว่าฉันฆ่าคนงั้นเหรอ ฉันฆ่าใคร ศพอยู่ไหน อย่าหลอกผู้คนให้มันมากเกินไปนักเลย เย่หวูเทียน หยางหลางจื้อ อย่าหน้าด้านมากนักสิ คุณคิดจริงๆเหรอว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะเจรจาต่อรองได้ ถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลหยาง ฉันคงยิงคุณไปแล้ว ใช่แล้ว นี่เป็นบ้านของฉัน และทั้งอาคารก็เต็มไปด้วยวัตถุระเบิด ถ้าแก ออกไป ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าเราจะตายไปพร้อมกัน ระเบิด ฮ่าฮ่า ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งมาหลายปีแล้ว เห็นปัญหามาเยอะแล้ว พวกแกอยากบังคับให้ฉันยอมแพ้งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตายไปด้วยกันเถอะ หยางหลังจื้อ แกมันบ้า ปรมาจารย์ ฉันจะบอกพวกที่ติดตามหลี่หวานเอ๋อและเฉินเคอซิน ให้ยาแก้พิษกับฉันเดี๋ยวนี้ เอายาแก้พิษให้เขาไปเถอะ ถ้ายังทำแบบนี้ต่อคงควบคุมสถานการณ์ได้ยาก ฉันทำได้แค่หยุดเท่านั้น ผู้ชายคนนี้จะต้องบ้าแน่ๆ ถ้าฉันดันทุลังต่อไป เอาละในเมื่อภรรยาของฉันพูดแบบนั้น ฉันก็ต้องเชื่อฟัง นี่คือยาแก้พิษ แกจะกินเม็ดไหนก็แล้วแต่เลย3 เม็ด มีเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นที่เป็นยาแก้พิษ ส่วนอีก2เม็ดเป็นพิษ หยางหลางจือ แกมีโอกาสรอดชีวิตเพียง1 ใน 3เย่หวูเทียนอย่าให้มันมากเกินไป เมื่อกี้แกพูดถึงวัตถุระเบิด ตอนนี้แกกลัวตายอีกแล้วเหรอ แกจะเลือกอะไรระหว่างความตายหรือโอกาสในการมีชีวิต1 ใน 3ตราบใดที่เขายังได้รับความหวังในการมีชีวิตรอด แม้ว่าจะเพียงเล็กน้อย เขาก็ไม่กล้าที่จะตายด้วยเช่นกัน ไปกันเถอะคุณภรรยา หนิงซือฉี ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ ตามที่คุณต้องการ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ฉันรับผิดชอบ นายน้อย แล้วหลี่หวานเอ๋อกับเฉินเคอซินล่ะ พวกเราควรจะหยุดจริงๆหรอ พวกเราจะปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้ ผมขอเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นนายน้อยแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไอ้รองหัวหน้ามันตายไปแล้ว ฆ่าพวกเขาไปแล้วมันจะได้อะไร หากนายฆ่าพวกเขาจริงๆ มันจะนำไปสู่การแก้แค้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ เย่หวูเทียนก็ยังคงกลัว นายไม่เข้าใจข้อเท็จจริงนี้หรือ บอกให้พวกเขากลับมาเดี๋ยวนี้ บ้าเอ้ย หยางหลางจือ ไอ้บ้านั่นทำให้ฉันกลัวจนแทบตาย อะไรนะ นายกลัวงั้นเหรอ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แน่นอนว่าฉันกลัวความตาย เราต้องหาทางจัดการมันให้ได้ นายต้องเตรียมใจให้ดี หยางหลางจือไม่ใช่คนธรรมดาและตระกูลหยางก็ทรงพลังมากเช่นกัน ฮ่า ถึงแม้ว่าฉันจะพยายามอย่างหนัก แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นยุคของตระกูลใหญ่อยู่ดี นี่นายกำลังล้อเลียนฉันอยู่งั้นเหรอ ฉันกำลังพูดถึงหยางหลางจือ ถ้ามันไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหยาง มันก็แค่หมาตัวหนึ่ง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่านายเบียว ฉันอิจฉาเขาจริงๆ เขามีพ่อที่ดี ต่างจากฉันที่ถูกไล่ออกจากตระกูลเย่ แม้ว่าเขาจะไม่เคยบ่นเกี่ยวกับปัญหาของเขาเลยก็ตาม แต่การถูกญาติไล่ออกจากบ้านคงเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดไม่น้อย แม้ว่าภูมิหลังของนายอาจจะไม่ดีเท่าพวกเขา และบุคลิกภาพของนายอาจไม่ดีนัก แต่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่านายดีกว่าพวกเขาเหล่านั้น และในที่สุดนายก็จะได้รับสิ่งที่นายต้องการ นายจะได้ในสิ่งที่นายต้องการแน่นอน กอริลลาตัวเมียเนี่ยยิ้มได้น่ารักขนาดนี้เลยเหรอ เมียจ๋าเธอใส่ใจฉันมากเลยนะ ฉันไม่ได้ใส่ใจ ถึงฉันจะใส่ใจมันก็เหมือนกับการเห็นสุนัขจรจัดที่น่าสงสารเพียงเล็กน้อย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอน่ารักมากขนาดนี้ ถ้าฉันชอบเธอขึ้นมาจริงๆ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะ นายหมายความว่ายังไงว่า นายไม่เคยชอบฉันมาก่อนเลยงั้นเหรอ แล้วนี่นายล้อเล่นเรื่องแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ ก็อย่างที่นายว่านั่นแหละ ฉันหลงเชื่อคำพูดของนายไปได้ยังไง ช่างโง่เขลาจริงๆ โอ้ ไม่นะ เมียของฉัน ฉันขออธิบายหน่อย ออกไปเลยนะ ออกไป ไสหัวไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซะ เมียฟังฉันก่อนนะ ไปลงนรกซะไอสารเลว แล้วฉันมีคำถามสุดท้าย คุณมาช่วยฉันด้วยตัวเองหรือว่า ตาแก่หนิงส่งมา มันสำคัญด้วยเหรอ สำคัญมากสิ นายก็ลองเดาเอาเองสิ แล้วอย่าใจร้ายอีกในอนาคตฉันไม่ใช่ภรรยาของนาย ลองเดาดูงั้นเหรอ แล้วฉันจะเดาได้ยังไง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหยางหลางจือมันจะร้ายกาจขนาดนี้ ฉันต้องเพิ่มคนเพื่อปกป้องเฉินเคอซินและหลี่หวานเอ๋อ สื่อถูเว่ย นายไม่อยากแม้แต่จะทักทายเลยด้วยซ้ำเมื่อเห็นฉัน นายกลัวที่ฉันจะขอความช่วยเหลือจากนายงั้นเหรอ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ฉันยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของตระกูลสือถูว่าทรัพย์สินของพวกเขาลดลงอย่างมากจนเกือบจะถูก ผลักออกจากทั้งสี่ตระกูลไปแล้ว ไม่ต้องกังวล ฉันแค่กำลังตรวจสอบความคืบหน้าของอาคารอยู่ เธอยังโอเคอยู่ไหม ขอบคุณสำหรับความห่วงใย ฉันสบายดี นายไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง ถ้าอย่างนั้น ใกล้เที่ยงแล้วเราไปทานข้าวเที่ยงกันไหม ฉันขอโทษ แต่ฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะ บ้าเอ้ย ฉันนี่มันโง่จริงๆ ฉันอดเป็นห่วงเธอไม่ได้ในเมื่อฉันรู้ว่าเธออาจจะเป็นคนทรยศ เป็นไปได้ไหมที่ฉันยังคงเชื่อในจิตใต้สำนึกว่าเธอ บริสุทธิ์จนถึงตอนนี้ ทำไมไม่โทรหาโอหยางซิงเย่ว์ล่ะ เธอคงรู้เกี่ยวกับสื่อถูเหวยอยู่แล้ว แต่ฉันควรจะถามอะไรดีล่ะ